คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณแป๊ะมาพร้อมกับเรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่งครับที่เชื่อคนง่ายใครทักอะไรก็ทำตามจนทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆตามมาครับเรื่องนี้คุณแป๊ะเนี่ยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดย้อนกลับไปประมาณสัก5ปีที่ผ่านมาครับคุณแป๊ะมาพร้อมกับเรื่องของขลังมรณะมาติดตามฟังเรื่องนี้กัน เป็นสายที่8กับสายของคุณแป๊ะกันเลยครับสวัสดีครับคุณแป๊ะ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณแป๊ะตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
สมุทรปราการย่านบางนาครับพี่
อยู่แถวแถวบางนา
ครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นก็ขอเกริ่นก่อนเลยก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยครับพี่ก็จะดูเก่งๆหน่อยครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยครับหน้าใหม่ด้วย
ครับ อยากจะบอกว่า สบายสบาย
ก็อาจจะพูด ตะกุกตะกักหรือผิดพลาดอะไรก็ขอโทษ ทุกคนที่ฟังด้วยนะครับ
ได้ครับแต่อยากจะบอกคุณแป๊ะอย่างนี้ว่าคลายความตื่นเต้นโยนทิ้งไปเลยเอาเป็นว่าโทรมาคุยกับเพื่อนกับพี่ที่คุณแป๊ะเนี่ยสนิท แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าตัวเองตอนนี้ออกอากาศอยู่
โอเคครับพี่โอเคจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับพี่
เป็นการคุย กันสองคน นะคุณแป๊ะกับผมเนี่ยเรายังไม่เคยคุยกันถูกไหม
ใช่ครับแจ็ค
และปกติติดตา
ยังไม่เคยคุยกันเลยครับ
มฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนใหญ่ฟังย้อนหลังครับพี่
สมมติจะเป็นย้อนหลังเนาะ
ครับผม
แล้วก็อย่างนี้คุณแป๊ะครับวิธีการเล่าง่ายๆเลยคุณแป๊ะค่อยๆเล่าคุณแป๊ะไม่ต้องรีบเล่าไปเว้นวรรคไป
โอเคครับพี่
นะค่อยๆลำดับเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเพราะว่าจากข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้รับมาน่าสนใจมากเป็นเรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่งที่เขาเป็นคนเชื่อคนง่ายใครทักอะไรเชื่อหมด
ใช่ครับผม
เป็นยังไงครับเรื่องนี้คุณแป๊ะ
ต้องย้อนไปสมัยผมตอนเรียนมัธยมกำลังเข้ามหาลัยครับพี่แจ็ค
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมมีป้าคนหนึ่งแกชื่อว่าป้าทิพย์
ครับ
แกซึ่งเป็นพี่สาวของแม่ผม ป้าแกจะสนิทกับผมมากครับเพราะป้าแกเป็นคนไม่มีลูกไม่มีครอบครัว
ครับ
แกก็จะเอ็นดูผมเป็นพิเศษหน่อย ป้าผมแกเนี่ยมีอาชีพค้าขายแกขายปลาหมึกแห้ง แต่ป้าแกเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเชื่อคนง่ายแกก็จะโดนคนหลอกเอาของมงคลทำมาค้าขายดี มาให้แกอยู่ตลอด แกก็จะรับไว้บูชาตลอดนะครับเวลามีใครเอาของมาให้แก
ครับ
วันไหนแกขายของดีแกก็จะซื้อของมาฝากผมแล้วก็ มานอนค้างบ้านผมอยู่บ่อยครั้งนะครับในช่วงนั้น และแกก็จะเล่าชีวิตแกให้ผมฟังในระหว่างที่แกมานอนค้าง
ครับ
แกก็เล่าว่าแกคบหาดูใจอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จำหน้าผู้ชายคนนั้นไม่ได้แล้วครับผมเคยเห็นแค่ครั้งเดียวเองครับ
ครับ
ผู้ชายคนเนี้ยที่แกคบหาดูใจกันเนี่ย แกเล่าว่าผู้ชายคนเนี้ยชอบทำร้ายแกชอบทุบตีแก
ครับ
ชอบบังคับให้แกมีเพศสัมพันธ์ครับ
อืม
แต่ป้าแกเนี่ย ก็ไม่ยอมให้ผู้ชายคนเนี้ย แล้วก็เลยมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง
ครับ
ป้าผมก็จะหนีมาอยู่บ้านผมบ้างหนีไปทำงานกับน้องชายแม่ผมบ้างที่ต่างจังหวัดทำงานร้านอาหาร แต่หนีไปได้สักระยะหนึ่งครับแกก็กลับมาอยู่กับผู้ชายคนเนี้ยเหมือนเดิม
อืม
พอกระทั่ง แกกลับมาหาผู้ชายคนเนี้ยแกก็ไปหาดูดวงครับแจ็คไปหาหมอดูท่านนึง
อืม อืม
ซึ่งหมอดูท่านเนี้ยก็บอกแกว่า ถ้าเปลี่ยนที่นะ จะดีขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นค้าขายดีแกก็ไปทำตามที่หมอดูคนเนี้ยบอกมาครับ
อืม เปลี่ยนอะไรนะครับ
แล้วแกก็ เปลี่ยนชื่อครับพี่แจ็ค
เปลี่ยนชื่อ
ใช่ครับเปลี่ยนชื่อครับ
อ่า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 
แล้วก็ พอแกเปลี่ยนเสร็จจนวันนึง
อ่า
ก็มีคนทักแกอีกว่าชื่อที่แกเปลี่ยนมาล่าสุดเนี่ย ว่ามันไม่ดีนะ
อ่า
ให้ไปเปลี่ยนอีก
อ่า
พอแกไปเปลี่ยนเนี่ยตอนนั้นแกเปลี่ยนชื่ออะไรก็ไม่รู้แกเปลี่ยนเยอะมากผมก็จำไม่ได้แล้วแต่มันแปลว่าช้างครับพี่แจ็ค
อืม แปลว่า
พอแปลว่าช้างครับพี่
ช้างครับครับอืม
พอแกเปลี่ยนทุกอย่างแล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะพี่จนกระทั่งแกทนไม่ไหว
อืม
แกก็ไปขอเลิกกับผู้ชายคนนั้นแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย
อืม
ก็ไม่ยอมเลิกกับแกจนกระทั่งแกก็หนีไปอยู่ที่อื่น
ครับ ครับ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็หายไปสักพักหนึ่ง
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งป้าผมเนี่ย ขายของอยู่ดีๆ มีคนเอาของมงคลเครื่องรางของขลังเนี่ย มาให้แก
อืม
บอกแกว่าเอานี่ไปบูชานะ
ครับ
แล้วจะทำให้มาทำมาค้าขายดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
แกก็รับไว้ครับพี่แจ็ค แล้วแกก็ บูชาอยู่ตลอดพกติดตัวอยู่ตลอดไอ้ของที่เขาให้มาจนกระทั่งวันนึงแกเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว
อ่า ครับ
เหมือนมีคนตามแก แกเล่าให้ฟังว่า แกเห็นเงาดำๆแวบๆหางตา
อืม
บางครั้งก็ฝันเห็นเป็นผู้หญิงอายุประมาณ50กว่าๆครับพี่
อืม
ยืนจ้องหน้าแกยืนเหมือนโกรธแกแกเล่าให้ฟังแบบนี้
ครับ
จนตัวแกเองเนี่ย สะดุ้งตื่นเพราะตกใจกลัว
อืม
ในฝันนะครับ
ครับ
แกเห็นบ่อยจนกระทั่งหนักขึ้นเรื่อยๆพี่ จนแกอยู่ไม่ได้
อืม
จึงมาอาศัยอยู่ บ้านแม่ผม
ครับ
พอแกมาได้ สักพักผมก็ เห็นหน้าตาสีหน้าแกก็ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรนะครับก็ดูเหมือนคนทั่วไปปกติเหมือนไม่มีอะไรแปลกไป
อืม ครับ
แต่มีอยู่วันหนึ่งครับที่ผมไปเรียนมหาลัย กลับมาเจอแกก็ เห็นแกนั่งดูทีวี แต่สีหน้าแกก็แปลกๆนะครับพี่
อืม
ผม ก็ไม่ได้คิดอะไรขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนห้อง จนกระทั่งผมลงมา ว่าจะมาหา ป้ามันจะมาคุยเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ผมก็ ต้องตกใจหยุดชะงักเพราะ ผมกำลังเห็นป้าผมเนี่ยกำลังกิน ยาล้างห้องน้ำครับพี่
ฮะ กินน้ำยาล้างห้องน้ำอะนะ
ครับ ใช่ใช่ครับพี่
อ่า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 
แล้วผมก็ตะโกนเรียกป้าว่าป้าจะกินอะไรอ่ะ
อ่า
ผมก็วิ่งไปคว้ามือแกออกมา
ครับ
ผมก็บอกว่านี่มันน้ำยาล้างห้องน้ำนะป้า แล้ว ป้าก็ตอบผมว่า มันตามป้ามาอีกแล้ว
อืม
ผมก็ถามป้าเอ้ามันเป็นใครใครตามป้ามา
อืม
แกก็บอกนั่นไงมันยืนอยู่หน้าบ้าน
ฮะ
มันมองป้าอยู่
ครับ
ผมก็ตกใจครับพี่ด้วยความงงก็หันไปมองหน้าบ้าน
อืม
ก็ไม่เห็นมีใครพี่
ครับ
ผมก็บอกป้าผมว่าไม่เห็นมีใครเลย จากนั้นผมก็ ลองเดินไปหน้าบ้านนะพี่
อืม
หันมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นมีอะไรครับ
อืม
จนป้าผมเนี่ยก็ค่อยๆมีสติและใจเย็นลง
อืม
ผมก็นั่งเฝ้าแก จนพ่อแม่ผมเนี่ยกลับมาก็เล่าให้พ่อแม่ฟังว่า
อืม
ป้าแกเครียดอะไรหรือเปล่า เห็นแกเนี่ยกำลังจะกินน้ำยาล้างห้องน้ำ
ครับ
แม่ผมฟังผมเล่าก็ตกใจ แกก็เข้าไปคุยกับป้าผมหลังจากนั้น
อืม
ก็สั่งให้ผมเนี่ยจับตาดูป้าผมไว้นะ
ครับ
แล้วผมก็สังเกตเห็น ป้าผมเนี่ยถือข้อง เครื่องรางของขลังอันหนึ่งครับพี่แจ็ค
อ่าอ่าอ่า
แกถือไว้ตลอดเลยแกพกติดตัวตลอดเลยผมก็ถามแกว่า
อ่า
ทำไมต้องถือติดตัวตลอดเวลาเลยมันคืออะไร
ครับ
เหรอป้า
ครับ
แกก็บอกผมว่า มีคนให้มาแกบอกว่า
อ่า
เอาไว้กันสิ่งไม่ดีแล้วก็ไว้ทำมาค้าขายด้วยแกบอกผมอย่างนี้ครับ
อ่าอ่า
ผมก็ขอที่แกพกติดตัวเนี่ยขอแกดู
ครับ
ผมก็ดูเครื่องรางของขลังอันเนี้ยผมก็ดูอยู่หลายรอบครับพี่มันมีลักษณะเลี่ยมกรอบ ใสๆไว้ครับพี่
อืม
เลี่ยมกรอบไว้อย่างดีเลยเหมือน ได้สายสิญจน์ขด รวมกันน่ะ
อืม
แล้วก็เป็นทรงวงรีอะครับพี่
อืมอืม
ผมสังเกตอยู่บ่อยครั้งครับ เพราะปกติเนี่ยพ่อผมเนี่ยเขาจะเป็นคนชอบเล่นพระ
ครับ
แล้วผมก็ส่วนตัวผมก็จะชอบเครื่องรางของขลังเครื่องของเก่าๆอะไรเงี้ยครับพี่
ครับ
ผมก็หยิบของชิ้นเนี้ยให้พ่อผมดูแล้วก็ถามพ่อผมว่า
อืม
พ่ออันเนี้ยมันคืออะไรพ่อผมก็ตอบไม่ได้ครับเพราะไม่รู้เพราะแกเลี่ยมกรอบไว้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
อืม ครับ
พ่อผมแกก็เอาสิ่งเนี้ย ไปไว้บนหิ้งพระ
อืม
พอไปไว้บนหิ้งพระ ได้ไม่กี่วันครับอยู่ๆป้าผมเนี่ยก็ถามหา
ฮะ
แล้วผมก็เอามาให้แก
ฮะ
แกก็เอาไปพกติดตัวไว้ตลอดเลยครับ
ครับ
ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร วันรุ่งผมก็ออกไปหาอะไรกินนอกบ้าน
อืม
กลับมาก็เจอป้าผมอีก เจอป้าผม ผมก็ต้องตกใจอีกรอบหนึ่งครับพี่
อืมอืม
ผมเจอป้าผมเนี่ยกำลังแขวนคอตายใต้บันไดบ้านผมนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผม
คือเห็นกำลังจะแขวนเหรอ
ตก ใช่ใช่พี่คือแขวนไปแล้วพี่แต่เหลือแค่ห้อยตัวลงมาพี่
เฮ้ย เออ
คือ ผมก็ตกใจพี่ผมแบบ มึนๆงงๆก็ช็อกอะครับ
เออเออ
แล้วผมก็ รีบไปห้ามป้าถามแกว่าป้าจะทำอะไรมาแขวนอะไรตรงนี้
เออ
ป้าแกก็พูด ขึ้นมาว่าอยากตายจะซื้อยาฆ่าแมลงให้ป้าหน่อยแกก็พูดด้วยสีหน้าเหม่อๆลอยๆอะครับพี่
เออ เออ ครับ
แกแล้ว ผมสังเกตเนี่ยเวลาผมไม่อยู่แล้วผมกลับมาเจอแกเนี่ยแกก็ชอบนั่งเหม่อๆลอยๆอะครับ
เออ
หลังจากนั้นผมก็ถามแกว่าแกอยากตายไปทำไม
ครับ
ป้าแก ก็นิ่งเงียบไปสักพักนึงแกก็ไม่พูดอะไรนะครับ
อืม
แต่บ้านผมเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ 2ชั้นมีช่องว่างระหว่างบันไดครับพี่แจ็คเป็นบันไดไม้โปร่งๆนะครับพี่
อืม ครับ
หลังจากนั้นผมจับป้าลงมานั่งได้ผมก็ถามแกว่า เป็นอะไรเครียดอะไรป้า
อืม
แกก็บอกผมว่ามีผู้หญิงคนนึง บอกให้แกไปอยู่ด้วยกัน
อืม
จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์จะได้สบายใจ
อืม
ผมก็งงครับพี่ว่าไอ้ผู้หญิงที่แกเล่ามาเนี่ยคือใคร
ครับ
ผมก็ถามแกว่า ไหนผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ตรงไหนเป็นใคร
อืม
ป้าก็บอกว่า มันยืนอยู่ตรงนั้นไง
ครับ
แกก็พูดด้วยเสียงสั่นๆนะพี่
ครับ
หน้าตาแกก็เหม่อๆลอยๆผมก็หันไปดู
อืม
ที่หน้าบ้านนะพี่ ผมก็พยายามมองก็ไม่มีใครครับพี่
ครับ
แล้ว ผมก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อแม่ผมฟัง
อืม
พ่อแม่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อครับ
อืม
จนกระทั่งกินข้าวด้วยกันตอนกลางคืนนะครับพี่
ครับ
อยู่ๆป้าผมเนี่ยแกก็โวยวายขึ้นมา ว่ามันมาอีกแล้วมันยืนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ของบ้าน
อืม
จนคนที่บ้านเนี่ย คิดว่าป้าผมเนี่ยแกเสียสติไปแล้วแกสติไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
แต่ผมก็ยังอยากรู้อยู่ว่าแกเห็นอะไรคือยังไงผมก็เห็นแกเป็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าแกเห็นอะไรที่ผมไม่เห็น
อืม
จนแกบอกว่ามีผู้หญิงผมยาว ชุดสีขาวออกสีครีมๆขาดๆนะครับ
อืม
ยืนจ้องมองแกอยู่
ครับ
ตาแดงๆตอนแกเล่าให้ฟังผมก็รู้สึกขนลุกนะครับ
อืม
กลัวๆแกบอกว่ามันยืนจ้องป้าอยู่ตรงหน้าบ้าน
อืม
จนเหตุการณ์ต่างเนี้ย ไปเสร็จ จนผมเข้านอนครับพี่แจ๊ค
ครับ
ผมก็ ฝันเห็นผู้หญิงที่ป้าผมเล่าเนี่ยเป๊ะเลยครับ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เป็นลักษณะอายุประมาณ50 กว่าๆอย่างที่ป้าผมเล่าเลยครับ
ครับ
ไม่ใส่รองเท้าพี่เป็นเหมือนแบบว่า คนทำสวนนะครับเป็น
อืมอืม
เปื้อนดินเปื้อนโคลนอะไรมาอย่างเงี้ยครับยืนจ้องมองอยู่หน้าบ้านนะเข้าบ้านไม่ได้ครับพี่
ครับ อืม
เพราะบ้านผมเนี่ยเขามีพระ เช้าวันต่อมาแม่ผมก็ติดต่อน้องชาย ให้มารับป้าผมเนี่ยไปอยู่ด้วยหน่อย
ครับ
เพราะไม่มีคนดูแก
อืม
พอป้าผมก็กลับไปอยู่กับน้องชาย
อืม
ที่ร้านอาหารต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่
ครับ
น้องชายของแม่ผมก็เล่าว่า ป้าบอกว่า มันตามมาอีกแล้ว
อืม
จนน้องชายแม่ผมเนี่ยแกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแกคิดว่าป้าผมเครียดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
น้องชายแม่ผมก็เล่าอีกว่า ได้ยินเสียงป้าผมเนี่ยอยู่ในห้องคุยกับใครก็ไม่รู้ครับ
อืมอืม
แกก็ นึกว่าป้าผมเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่
ครับ
พอรุ่งเช้าวันต่อมาเนี่ยน้องชายแม่ผมเนี่ย แกจะไปตามป้าผมไปกินข้าวตอนเช้าอะครับ
อืมอืม
ปรากฏว่าป้าผมเนี่ย แขวนคอตายลิ้นจุกปากครับพี่แจ๊ค
โอ้โห
ที่ร้านอาหารแล้วตาแกก็เหลือกเหลือกอะพี่ลิ้นจุกปากเลยอะครับพี่
โอ้ย อ๋อ อ๋อเอาจนได้เหรอ
ใช่ครับพี่
เออ
คือแบบ แล้วหลังจากนั้นหลังจากแกตายอะครับพี่ ก็
เออ
เอาศพแกมาทำพิธี
เออ
ไปทำพิธีที่บ้านนอกครับต่างจังหวัด
เออ เออ
โดยมีรถนำศพเนี่ย ไปทั้งหมด3 คัน
ครับ
หนึ่งในคันนั้นมีที่ป้าผมใช้ด้วยครับ
อืม
ในระหว่างทางนั้นน่ะ ผมก็อยู่บ้านกับพี่สาว2 คนนั่งดูทีวีกันอยู่ดีๆผมก็
ครับ
คุยเรื่องป้าผมเนี่ยกับพี่ผม
อืม
ก็มาคุยกันไปเรื่อยเปื่อย อยู่ๆทีวีที่ผมดูพี่สาวก็ดับลงเลยพี่
ครับ
ดับลงพี่สาวผมก็ถามว่าเอ๊ะปิดทีวีทำไม
อ่า
ผมก็หันไปมองหน้าพี่สาวผมก็บอกว่าไม่ได้ปิด
อ่า
แล้วพี่สาวก็หันไปมองแล้วรีโมทอยู่ไหนผมก็บอกก็นั่นไงรีโมทอยู่ตรงนั้น
อ่า
แล้วก็พี่สาวก็จ้องหน้าผมก็ตกใจ ว่า รีโมทมันอยู่คนละที่กัน
ครับ
ก็ในระหว่างนั้นผมก็ โทรไปหาแม่ผม
อืม
ที่กำลังนำศพไปทำพิธีผมก็ถามว่า
อืม
แม่ถึงไหนแล้ว แม่ผมก็บอกว่ายังไม่ถึงไหนเลยระหว่างทางอยู่ๆรถขนศพป้าเนี่ยอยู่ๆก็ดับลงกลางทาง
อืม ครับ
พ่อแม่ผมเนี่ยกับลุงญาติๆเนี่ยก็ไปดูรถว่ารถเป็นอะไร
อืม
ไปตรวจดูรถก็ปกติดีอะพี่แจ๊ค
ครับ
สักพัก แม่เล่าให้ผมฟังว่าว่าอากาศตอนนั้นมันเย็นๆแปลกๆเยือกๆจนขนลุกอะครับพี่
อืม ครับ
แม่ผมก็เอะใจไปดูที่รถขนศพป้าผมอะ
อืม
ก็ปรากฏว่า ธูป ที่จุดมาระหว่างทางนะครับดับครับพี่
อืม
รถนำศพก็ไปต่อไม่ได้ครับพี่จนกระทั่ง
อืม เออ
ก็ไปจุดธูปบอกป้าผมให้กลับบ้านกันนะ
ครับครับ
ขอให้เดินทางราบรื่น
ครับ
จะได้ถึงบ้านเรา จากนั้นรถก็ติดก็ไปต่อได้ครับแจ็ค
เออเออเออเหมือนกับทูบดับแล้วเหมือนกับท่านอะเดิน
หลัง
มาตามรถไม่ได้เพราะไม่มีธูปบอกทางถูกไหม
ใช่ใช่ครับพี่ ใช่ใช่ครับพี่
ต้องจุดธูปต่อเอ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 อ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็ทำพิธีเสร็จได้ไม่กี่วันอยู่ๆก็มีลมแรงครับ
อืม อืม
ลมแรงมาจากไหนไม่รู้ พัดเก้าอี้ที่ เมียของน้องชายแม่ผมเนี่ยที่นั่งอยู่
ครับ
เก้าอี้ขาหักอยู่ๆขาหักไปตัวนึงเลยครับ
อืม อืมอืม
เมียน้องชายของแม่ผมเนี่ย อยู่ๆก็ร้องไห้หนักเลยครับพี่
ครับ
แล้วก็มาบอกว่า มันทำกู แล้วแกก็ร้องไห้อยู่อย่างนั้นนะพี่
อืม
แกก็บอกว่ามันทำใส่กู จนกระทั่งน้องชายแม่ผมเนี่ย
อืม
เข้ามาพูดกับป้าผมว่าให้ออกไปก่อนนะ เพราะเมียของน้องชายแม่ผมเนี่ยเขากลัวมาก
อืม อืมอืม
จนแกก็ออกไปครับพี่หลังจากนั้นแกก็วนเวียน อยู่ที่ผูกคอตายอะครับพี่
ครับ
แล้วก็ชอบมาหาแม่ผมมาแหย่แม่ผมเวลานอน
อืม
มีอยู่วันหนึ่งครับพี่ จะขุดศพแก ขึ้นมาทำบุญครบ100 วันครับ
อืมอืม
ก็ไปขุดที่วัดป่าช้าวัดหนึ่งแถวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ฝังศพป้าผม
ครับ ครับ
ก็ป้าผมเนี่ย จริงๆนับถือศาสนาพุทธนะครับแต่ไม่ได้เผาเพราะว่า ทางบ้านผมเนี่ย แม่ผมเนี่ยสมัยก่อนเขาถือว่า ถ้าเผาศพ คนที่ฆ่าตัวตายนะครับ
อืมอืม
เขาจะกลับมาเอาพี่เอาน้องไปอยู่ด้วยก็เลยไม่ได้ทำการเผา
อืม อ๋อเหรอ
ใช้การฝังแทน
อ๋อนี่คือเป็นความเชื่อ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับพี่
อ่าอ่าอ่า ครับ
หลังจากนั้นก็ ไปขุดศพ
อืม
อยู่ๆศพก็หายพี่หายไปแบบ
ฮะ
ศพที่ฝังป้าผมมาอยู่ๆก็หายไปแบบงงๆเลยครับพี่
เออ
พอศพหายไปไม่ทราบสาเหตุ น้องชายแม่ผมก็บอกว่า ศพไม่มีสงสัยจะย่อยสลายไปแล้ว
อ่า
ผมก็ยังงงสงสัยอะครับพี่ว่ามันจะหายไปได้ยังไง
อืม อ่า
เพราะกระดูกคนเราอะมันย่อยสลายยากอยู่แล้ว
อ่า
พอหาไม่เจอครับก็หาคำตอบไม่ได้ครับพี่
ครับ
จนกระทั่งก็เปลี่ยนวิธีการทำบุญกรวดน้ำถวายสังฆทานแทนนะครับแต่
อืม
หลังจากนั้น ป้าผมก็หายไปเลยครับ
อืม
ไม่มาให้เห็นอีกเลยครับพี่
อืม
ผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า
อืม
ไอ้ของขลังเครื่องรางของขลังแกเนี่ย
เอออยากรู้
ตอน เอาไปให้พระที่วัดพระเขาบอกว่า ไอ้ของสิ่งเนี้ยมันเป็นของไม่ดีนะ
ครับ
ให้ เอาไว้ที่นี่แหละ
อืม อืม
แล้วไอ้ของสิ่งเนี้ยผมมารู้ที่หลังอีกทีว่า
อืม
มันเป็นเส้นผมคนแก่พี่
อ่ะไม่ใช่สายสิญจน์เหรอ
เป็นสีขาว ไม่ใช่พี่เป็นเส้นผมคนแก่ครับพี่
เป็นเส้นผมเหรอเฮ้ย
ใช่ครับเป็นเส้นผมคนแก่ขดรวมกัน
เออ ครับ ครับ
สีขาวเลี่ยมกรอบไว้ครับ
อ่า
แล้วคนที่ให้แกมาเนี่ยคือผัวเก่าที่หายไปจากชีวิตแกที่เลิกกันไปอะครับ
ครับ ผัวเก่าป้า
ฝากคนอื่นใช่ครับ
อ่า
ก็คือฝากคนอื่นมาให้แก
อ่า อ่า
บอกว่า ให้พกของสิ่งนี้ไว้แล้วจะทำมาค้าขายดีแกก็พกติดตัวมาตลอดจนกระทั่งแกเสียชีวิตเลยครับ
อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยครับพี่
อ่า โอ้โห
เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับพี่
เอาเป็นไปได้ไหมครับว่าศพที่หายไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปเพราะ เรื่องลี้ลับอะไรหรอกอาจจะโดนขุด โดนขโมย
ครับ
เป็นไปได้ป่ะ
ผม ถ้าตรงนั้น
เออ
มันก็มีศพยาย
เออ
ฝังอยู่ด้วยนะครับวัดนั้นแต่ถ้าโดนขโมยไม่น่าเป็นไปได้ครับพี่เพราะตอนบ้านนอกตรงนั้นมันเป็นเขตที่แบบว่าห่างไกลตัวเมืองไม่ค่อยเจริญนะครับพี่
เออเออ เออ เออ
เป็นป่าช้าที่แบบเงียบเงียบสงบมากแล้ว วัดตรงนั้นก็มีอยู่2-3 วัดนะพี่
แต่ศพหายอ่ะ
ถ้า ใช่พี่ผมตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่า ศพหายไปไหนเพราะ น้องชายแม่ผมเขาก็ไม่ได้ติดใจเขาคิดว่าศพเนี่ยคงย่อยสลายไปแล้วเขาคิดแบบนี้ครับพี่
มัน มากระดูกมันย่อยสลายก็ เออมันไม่ง่ายไง ถูกป่ะโอเคเนื้อหนังมังสามันย่อยสลายได้อยู่แล้วล่ะแต่ยังไงมันก็ต้องเหลือ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันต้องเหลือเสื้อผ้าเหลือกระดูก แต่เนี่ยคือ
ใช่ใช่ครับ
หายไปทั้งศพ
ใช่ใช่พี่ไม่มีเลยครับเขาไปขุดมาทำบุญ100
เออ
วันเนี่ย
ฮะ
ไม่เจอศพไม่เจอชิ้นส่วนอะไรเลยครับพี่
เอ้ย ไม่มีร่องรอยการขุด
ไม่มีเลยครับพี่ไม่มีเลยแล้วก็หาคำตอบกันไม่ได้เลยครับทุกวันนี้ครับ แล้วหลังจากไม่รู้ว่าศพหายไปตอนไหนแล้ว
อืม อืม
เราก็ไม่เห็นแกมาหาอีกเลยนะพี่ปกติเนี่ยแกก็จะมาวนเวียนมาให้เห็นอะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
แวบๆแต่แกก็ไม่แกหายไปเลยพี่ไม่รู้ว่าศพหายไปตอนไหนแล้วแกหายไป
อ่า
พร้อมกับศพหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับพี่
อ่า แต่ไอของที่แกเอามาเก็บไว้เนี่ยอันเนี้ยผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่าอ๋อมันเป็นลักษณะของเส้นผมขาวๆพัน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 เป็นขดๆแล้วก็เอาไป
ใช่ใช่พี่
เอาไปเลี่ยมกรอบ
ใช่ครับเรื่องกรอบใสๆผม
อืม
ภาพมันติดตาแต่ผมไม่ได้ถ่ายเก็บไว้เพราะเขาเอาไปเผาทิ้งแล้วครับวัดเอาไปครับหลวงพ่อเขาเอาไปแล้ว
อืม ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ก็เลย ไม่มีรูปครับ
มันสื่อถึงอะไร แล้วแกเลิกไปกับสามีเก่าแกเลิกกันไปดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เลิกไม่ดีครับพี่ก็คือ
เอาเลิกไม่ดีอืม
แกหนีหายไปสักพักหนึ่งพอสามีคนเนี้ยแกหายไป
อืม อืม
แกถึงจะกลับมาอยู่มาค้าขายปกติ
อืม
เหมือนสามีคนเนี้ย เหมือนแค้นแกกลัวแกไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยพี่
อืม อืม
เท่าที่ผมรู้มาครับ
ก็เลยมีแรงจูงใจเป็นไปได้ว่าของที่เอามาให้กับคุณป้าเนี่ยน่าจะเป็นของที่เอามาทำร้ายคุณป้า
ครับพี่
เออสิ่งนั้นนะมันเป็นเส้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น เป็นเครื่องราง จะบอกเป็นเครื่องรางเป็นคุณไสยชิ้นไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
ใช่ครับพี่ตอนแรกผมก็สังเกตอยู่สักพักเลยว่าสรุปแล้วมันคืออะไรผมก็มองไม่ออกสักทีพี่มันคือมันเหมือนสายสิญจน์มากพี่คือมันขดกันเยอะมากครับแล้วมันเลี่ยมกรอบไว้มันก็เลยแกะดูไม่ได้
เออ อืม อืม ครับ อืม ครับ
พอมารู้ตอนหลังว่า
อืมอืม
ตอนแกตายแล้วก็สรุปแล้วอ๋อไอของชิ้นนี้นี่เอง
อืม ครับ
ที่มันตามแก แล้ว
มีหน้าล่ะแกถึงเห็นอยู่ตลอด
ทำให้แกตายใช่ใช่พี่แล้วผมก็พยายาม
อืมอืม
มองให้เห็นแต่ก็ไม่เห็นนะพี่คือคนไม่เห็นนะพี่
ครับ เราใช่เราไม่เห็นหรอกเราไม่ได้เป็นของไม่ได้อยู่กับเราเขาอาจจะโดนของสิ่งนั้นนะครอบ
ผมใช่ ใช่ใช่ครับพี่
เขาอาจจะโดนของสิ่งนั้นนะครอบงำแล้วก็ได้
ใช่ครับแต่ต่อก่อนหน้านี้แกก็ปกติครับพอหลังจากแกได้อันเนี้ยมาแล้วแกห่วงมากเลย
เออ อืม อืม ครับ
ไม่รู้ว่าทำไมแกห่วงแกก็จะพกติดตัวตลอดเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม ครับ เออเอาละฮะคุณแป๊ะเฮ้ยเรื่องนี้น่ากลัวแล้วคุณแป๊ะก็เล่าเรื่องได้ดี
โอ้โหขอบคุณครับพี่ก็มีตื่นเต้นหน่อยจริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งครับพี่เป็น
เออ นะฮะ อืม
เดี๋ยวไว้ส่งให้ใหม่ครับคือเป็นเรื่องที่เป็นผีแม่ลูกอ่อนนะพี่คืออันนี้เป็นตัวเลยมาเป็นตัวเลยพี่
ได้ อืมอืมอืมก็ไป เรียบเรียงไปลำดับเรื่อง ก่อนแล้วก็สะดวกเมื่อไหร่ติดต่อมาได้เลยคุณแป๊ะ
ครับพี่
ครั้งหน้าเนี่ย
ครับผมครับ
คลายความกังวลคลายความตื่นเต้นทิ้งไปได้เลยนะ
ครับ
โอเคคุณแป๊ะขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่แจ็ค
ครับผมขอบพระคุณครับคุณแป๊ะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android